สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเที่ยวสวนสัตว์เป็นครั้งแรกกันค่ะ เด็กๆมาจากอุดรนะคะ alert มากค่ะ ระหว่างอยู่บนรถดูสิคะ <laughs> รู้ว่าจะได้ไปสวนสัตว์คือดีใจกันมาก เล่นกันไม่หยุดเลยค่ะ อยู่บนรถ เราอยู่สมุทรปราการนะคะ แล้วก็สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ จับ จี พี เอส แล้วอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงจังหวัดชลบุรีเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เร็วอย่างกับโกหก แล้วก็มาถึงสวนสัตว์แล้วค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่า ซื้อบัตรมาเมื่อกี้นะคะ ผู้ใหญ่คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เด็ก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ อ่า เด็กไม่ถึง ห้า ขวบไม่เสียนะคะ ก็คือของเบนมานะคะ ก็คือได้เสียแค่ อ่า น้องอีกคนนึงนะคะ ที่ตัวสูงกว่าก็คือ ห้า ขวบแค่คนเดียวอีกคนนึงเข้าฟรีนะคะ เป็นราคาบัตร สี่ร้อยสิบ บาทค่ะ รวมกับ อ่า รถยนต์ด้วย หนึ่งคัน ราคานี้ถือว่าไม่แพงนะคะ แล้วก็จะมีรถรางด้วยค่ะ ที่นั่งอย่างนี้นะคะ พาชมสัตว์นะคะ คนละ สามสิบห้า บาท อ่า นั่งได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สิบเจ็ด นาฬิกาเลย ก็คือนั่งได้ทุกคัน นั่งได้ทุกรอบนะคะ เสียแค่ครั้งเดียว สามสิบห้า บาท ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในสวนสัตว์นะคะ ว่ามีสัตว์อะไรบ้างให้ดู อ่า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็เขียวขจีดีนะคะ เหมือนมันเป็นบริเวณป่า บริเวณเขานะคะ ที่เขามาทำเป็นสวนสัตว์ ด่านแรกที่เราจะเจอนะคะ ก็คือ กวางค่ะทุกคน เราจะไปให้อาหารกวางนะคะ น้องกวางก็คือแบบเข้ากันได้กับคนไม่มีกลัวคนเลยนะคะ เขาอาจจะชินด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นซุ้มนะคะ ขายหญ้าให้เราซื้อให้กับให้อาหารสัตว์นะคะ สามสิบ บาท เดี๋ยวจะพาน้องๆไปซื้ออาหารแล้วก็มาให้อาหารกวางกัน ว่ากวางเขาจะแบบกลัวไหม อันนี้คือบรรยากาศนะคะ ได้มาแล้วค่ะย่า ไปเลยค่ะ ลุยค่ะ พาไปให้อาหารกวาง ตัดต่อไม่เก่งนะคะ อันนี้เพิ่งหัดทำต้องขออภัยด้วยนะคะ อาจจะไม่กระชับนะคะ แต่ก็อยากพาดูบรรยากาศของสวนสัตว์นะคะ อันนี้น้องๆก็มากันเป็นครั้งแรกเราก็มากันเป็นครั้งแรกนะคะ ก็คือมีความตื่นเต้นมากค่ะ <laughs> พาเด็กๆมาเปิดโลกกว้างนะคะ แค่เขาได้มาแค่นี้เขาก็ดีใจแล้วนะทุกคน สำหรับใครที่แบบยังไม่เคยมาแล้วดูรีวิวก็ดูได้จากคลิปนี้เลยนะคะ คร่าวๆนะคะ ว่าน่ามาหรือไม่น่ามา ค่าซื้อหญ้าที่ให้อาหารสัตว์นะคะ จะอยู่กำละ สามสิบ บาทนะคะทุกคน อ่า อันนี้ถึงคิวแม่ให้อาหารสัตว์บ้างนะคะ น้องกวาง ตัวเล็กน่ารักมาก นางไม่กลัวคนเลย อ่า ต้นกล้าให้ น้องกวางบ้าง <laughs> บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะทุกคนในสวนสัตว์ ไปค่ะ ด่านต่อไปเป็นชะนีค่ะ น้องก็ออกมาให้ถ่ายรูปแบบนี้เลยนะคะ ชะนีน่ารักมาก ตัวดำๆ ไม่รู้ว่าเรียกชะนีหรืออะไรนะ อ่า ด่านต่อไปนะคะ เป็นนกเพนกวินค่ะทุกคน นกเพนกวินนะคะ น้องๆก็หยอกกันใหญ่เลยดีใจนะคะ อเลิร์ได้มาเที่ยวสวนสัตว์ นี่ค่ะ เขาก็จะมีเป็นห้องเป็นตู้นะคะ ให้ดู เขาเปิดแอร์ให้นกเพนกวินด้วยนะ เพราะว่าเอามือไปจับที่น้ำคือเย็นมาก แล้วก็อันนี้ก็คือเขาเอามาโชว์นะคะ ให้เราให้อาหารสัตว์นะคะ แล้วแบบเพิ่งรู้ว่านกเพนกวินมันกินปลาตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์เล็กนะ เพนกวิน ก็มีให้อาหารปลา อ่า เป็นปลานะคะ ให้นกเพนกวิน ถ้วยละ ห้าสิบ บาทค่ะ ก็คือได้สัมผัสใกล้ชิดน้องแบบนี้เลย ถ่ายรูปใกล้ๆน้องได้เลย แล้วน้องขออาหารเป็นมากทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้ว่าคล้ายๆหมูป่าเลย อันนี้ก็เบนถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบว่า อ่า หมูป่าแล้วก็จะมีนกเดินตามสวนสัตว์ด้วยนะทุกคน เดินแบบตลอดเลยอะ <laughs> นกก็คือไม่กลัวคนเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เราขึ้นรถรางนะคะ ต่อไปเขาก็จะพาเราไปดูอะไรต่อนะ แล้วก็เบนอยากจะบอกว่ามี อ่า ให้เช่าเป็นรถกอล์ฟด้วยนะคะ ถ้าใครมาเป็นครอบครัวใหญ่ก็คือขับได้เลยตามใจชอบนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เช่ารถกอล์ฟเรานั่งรถรางนะคะ คนละ สามสิบห้า บาท ต่อไปนี้ก็จะเป็นโซนแอฟริกานะคะ ก็จะมีพวกยีราฟม้าลายนะคะ แบบว่ามีแรด มีหลายอย่างเลยอะทุกคนที่เป็นสัตว์แอฟริกา แล้วก็มีสิงโตขาวด้วยนะ อันนี้เขาก็จะพาขี่ชมก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเสือนะคะ แต่ว่าน้องเสือไม่ออกมาให้ถ่ายรูปนะคะ ไปค่ะ ไปให้อาหารยีราฟกัน ดูเด็กๆสิคะ alert มาก ดีใจเวอร์ ด่านนี้ก็ สามสิบ บาทค่ะ ให้อาหารยีราฟนะคะ เป็นใบมะขามเทศ เขาก็จะสอน อ่า วิธีการให้อาหารสัตว์นะคะ ก็คือให้เขารูดแค่ใบนะคะ ไม่ให้เขากินก้านเข้าไป เดี๋ยวมันติดคออะไรประมาณนี้ค่ะ จ่ายเงินเสร็จสรรพก็ไปจ้ะ ไปให้อาหารยีราฟกัน ยีราฟคือตัวใหญ่มาก คอยาวมาก ดูดิเขารูดกินแบบอย่างนี้เลยอะทุกคน คือเหมือนอร่อยมากเลยอะ ดูดิลิ้นน่ะ อือหือ <laughs> เพิ่งเคยเห็นยีราฟครั้งแรกนะคะ อืม กินแบบน่าอร่อยอร่อยมากจ้า สงสัยตัวอื่นคงจะอิ่มกันแล้วแหละ แล้วก็มี อ่า นก เขาเรียกอะไรอะ นกกระจอกเทศแน่เลยอะ ที่อยู่เขาปล่อยเลี้ยงด้วยกันเลยนะทุกคน ดูลิ้นน้องดิ <laughs> ลิ้นน้องแบบ หืม มันหิวโหยนะจ๊ะ อันนี้น้องกินก้านไม่ได้นะคะ เดี๋ยวน้องก็จะคายออกเนาะ อันนี้เขาก็พยายามเอาก้านออกนะคะ เพราะว่าน้องกินก้านเข้าไปนะคะ น้องกินก้านไม่ได้ อ่ะ ออกละ ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นช้างนะคะ เป็นช้างเอเชียหรืออะไรเนี่ยแหละ เขาอธิบายให้ฟังอยู่นะ แต่ว่าขึ้นทางผิดนะคะ ไม่ใช่อะไรก็จะต้องลงไปนะคะ ช้างขึ้นอีกทางหนึ่ง อาหารช้างก็คือ สามสิบ บาทเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราไม่ให้แล้วนะ เพราะว่าเราให้มาหลายด่านแล้วนะคะ ซับจางแล้วค่ะ น้องช้างก็ดูแบบมารออาหารนะคะ ขออาหารเป็นมาก มีหลายตัวเลยนะช้าง ความจริงสวนสัตว์เนี้ยสัตว์เยอะมากเลยนะทุกคน แล้วมันกว้างมาก คือเราเดินไม่ไหวอะ เราก็ดูแค่คร่าวๆนะคะ แล้วแบบรู้สึกเหนื่อยด้วยอะไรเงี้ย แต่ถ้าคนมีเวลานะคะ เช่ารถกอล์ฟนะคะ โอ้โห ขี่ไปเลย คือสัตว์เยอะมากทุกคน แต่ว่าด้วยความแบบเหมือนบริเวณมันกว้างอะ มันทำให้เราเดินไม่หมดนะคะ อันนี้ก็คือพาลูกมาดูคร่าวๆนะคะ อากาศก็ร้อนด้วยก็เลยพากันพักเบรกกินไอศครีมกันเลยจ้า <laughs> คนละหนึ่งกระปุกกรุบกรุบ อือหือ น้องท่าทางอร่อยมากจ้า อันนี้ก็จะเป็นฮิปโปโปเตมัส แต่ว่าน้องคือเหมือนน้องเย็นมากเลยอะ น้องไม่ปรากฏตัวเลยอะ ไม่ปรากฏตัวให้ใครดูทั้งนั้นนะคะ นอนแช่น้ำไปเลยจ้า สบายอย่ามายุ่งกับฉันอะไรประมาณนี้ คือแค่เห็นสัตว์หลังนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าน่าจะตัวใหญ่มากนะคะ <laughs> มีน้ำฉีดใส่โอ้ยเย็นไม่ไหว มาดูฝั่งนี้สิเผื่อมี อ่า ฝั่งนี้ไม่มีนะคะ เงียบ แล้วก็ม้าลาย ชุงชุง ม้าลายก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่มีลูกก็คงจะไม่ค่อยได้เห็นสัตว์หรอกค่ะ ม้าลายสีสวยคือเป็นลายสวยมากทุกคน เดี๋ยวพาเดินไปดูอีกรอบหนึ่ง ม้าลาย น้องก็กินหญ้านะ แต่ลายสวยมาก อืม น้องก็เลี้ยงง่ายเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสิงโตขาวจ้า น่าจะบรรทมอยู่ อย่ามากวนฉันอะไรประมาณนี้ ด่านต่อไปก็เป็นน้องแรดค่ะ ด่านสุดท้ายแล้ว จะกลับแล้ว แรดตัวใหญ่มากนะคะทุกคน คือบริเวณที่เรามาชมนี่เหมือนเขาแบบทำกั้นไว้ด้วยนะ แบบเหล็กอย่างหนา เหมือนกันแบบตัวแรดเข้ามาใกล้เราหรือว่าแบบโมโหหรือเปล่า พังเข้ามา <laughs> ตัวใหญ่มากแม่ เขาก็กินหญ้านะ คือ <laughs> สัตว์กินหญ้าหมดเลยอะ เออ ดีมากเลยเนาะ เป็นตาเลี้ยงง่ายมากเลยนะ สัตว์เนี้ย อ่า ให้อาหาร ให้อาหารหนึ่งกลุ่ม ดูดิทุกคนน้องกินหญ้า น้องกินหญ้าเป็นอาหารใช่ไหม <laughs> อ่ะ ก่อนกลับอีกนิดนึงนะคะ นกฟลามิงโก้ น่ารักมาก ขายาวมากนะคะทุกคน หลายตัวมากอะ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าเขาอาศัยอยู่อากาศเมืองไทยได้ยังไงนะ <laughs> สีสวยมากทุกคน นกฟลามิงโก้ ขายาวมากเลย ก่อนกลับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน วันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะ เผื่อใครจะไปเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเป็นครั้งแรกนะคะ ที่จังหวัดชลบุรี วันนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ